สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้ากลับมาสานต่อเรื่องราวสุดเข้มข้นที่มาพร้อมกับความแฟนตาซีสุดอลังการที่บอกเลยว่ายิ่งอ่านเรื่องนี้นะก็ยิ่งสนุกและก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจกับนิยายวายเรื่องนี้เลยจ้า Whisper of the Midnight Garden เสียงเพรียกแห่งสวนรัตติกาลเรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน Snowflake on Cherry Blossom ก่อนที่จะไปฟังรีวิวเรื่องนี้กันต่อใครที่ยังไม่ได้ฟังรีวิวแรกของเรื่องนี้สามารถกดเข้าไปฟังที่ลิงก์ที่การัญญาแทรกไว้ได้เลยนะจ๊ะ Whisper of the Midnight Garden เสียงเพรียกแห่งสวนรัตติกาลหลังจากที่รินนั้นได้กลับไปยังสวนรัตติกาลตามคำชวนของเคลจนเกิดความผูกพันขึ้นระหว่างคนทั้งสองแถมความทรงจำของรินเนี่ยก็ได้กลับมาจนรู้ว่าตนเองนั้นคือเจ้าชายที่หายสาบสูญไปสาเหตุที่รินได้หายไปและไม่กลับมาเป็นเวลาหลายปีนั้นเป็นเพราะในคืนที่วิกเตอร์ได้บุกเข้ามาเพื่อหวังจะเอาพลังจากสวนรัตติกาลไปและหลังจากที่ราชินีได้ใช้พลังของตนเองปกป้องลูกชายแล้วก็ผนึกพลังของสวนรัตติกาลนี้เอาไว้รินก็ได้วิ่งหนีออกไปโดยที่เขานั้นได้สูญเสียความทรงจำของตนเองไปด้วยแถมในครั้งนั้นคนที่ได้พบกับรินก่อนนั่นก็คือวิกเตอร์นั่นเอง ถึงแม้ว่าวิกเตอร์จะไม่รู้ว่ารินเป็นเจ้าชายเพราะเขาสูญเสียความทรงจำแต่วิกเตอร์เนี่ยกลับพารินมาเลี้ยงดูที่เมืองของเขาและก็ให้นามใหม่แก่รินว่าไอเดนวิกเตอร์นั้นเลี้ยงดูรินหรือไอเดนเฉกเช่นเดียวกับลูกชายของตนเองนั่นก็คือมาคัสแต่เพราะนิสัยของไอเดนที่มีติดตัวมาทำให้คนของวิกเตอร์นั้นให้ความนับถือไอเดนมากกว่ามาคัสที่เป็นถึงลูกชายของวิกเตอร์แถมมาคัสเนี่ยยังเป็นผู้สืบทอดคนต่อไปของวิกเตอร์อีกด้วยนั่นจึงทำให้มาคัสนั้นรู้สึกโกรธและอาฆาตไอเดนเป็นอย่างมากที่มาทำให้ตำแหน่งของผู้สืบทอดของเขานั้นต้องสั่นคลอนมาคัสนั้นเก็บความเจ็บแค้นจวบจนถึงเวลาที่เขาจะทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของเขามาคัสเริ่มจากการวางยาวิกเตอร์ผู้เป็นบิดาของตนเองโดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อยก่อนที่เขาเนี่ยจะจัดการกับคนที่ให้การสนับสนุนและแสดงออกว่านับถือไอเดนมากกว่าตนเองจนสิ้นซากและเขาเนี่ยก็ตามไปจัดการกับไอเดนเป็นคนสุดท้ายการต่อสู้กันระหว่างกองกำลังมาคัสกับของไอเดนที่มีกองกำลังพ่อของเคลที่เข้ามาอยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยทำให้การต่อสู้อันดุเดือดครั้งนี้ต้องสูญเสียองครักษ์ของส่วนรัตติกาลอย่างพ่อของเคลไปตลอดกาลท่ามกลางความสะใจของมาคัสที่กำจัดศัตรูของตัวเองได้และมาคัสยังได้ฝากความเจ็บแค้นไว้ภายในใจของเคลบุตรชายที่มาช่วยเหลือพ่อของตัวเองไว้ไม่ทันและการหายตัวไปของไอเดนอีกครั้งที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนเป็นชื่อรินนามเดิมของตัวเองอีกครั้งก่อนที่เรื่องราวนั้นจะได้ดำเนินต่อไปจนทั้งรินและเคลได้พบกันก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ในปัจจุบันเนี่ยเคลต้องคิดไม่ตกเพราะคนที่เคลนั้นรักกลับเป็นทายาทของราชินีที่เป็นเจ้าของสวนรัตติกาลแห่งนี้เรื่องราวความสัมพันธ์ขององครักษ์หนุ่มและเจ้าชายรัชทายาทจะดำเนินต่อไปอย่างไรและท่ามกลางความรักที่กำลังงอกเงยแต่ก็ยังคงมีบัญชีแค้นที่รอวันได้รับการสะสางนี้มันจะจบลงด้วยความเจ็บปวดอีกหรือไม่มาติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ที่แอป readAwrite DekD และสามารถอุดหนุน Ebook เสียงเพรียกจากรัตติกาลเล่มหนึ่งได้ที่ meb นะจ๊ะ ยังคงเข้มข้นและก็สนุกครบรสเช่นเคยกับเรื่องนี้ การัญญาเนี่ยยังคงประทับใจกับการเขียนบรรยายฉากแอคชั่นมากๆ มันละเอียดแต่เต็มไปด้วยความสนุกที่อ่านแล้วเนี่ยเข้าใจและเห็นภาพตาม และในตอนนี้นะเนื้อเรื่องก็เข้ามาสู่ยุคที่ตัวเอกทั้งหมดนะเป็นรุ่นลูกกันแล้ว เพราะอย่างที่ได้ฟัง spoil ไปแล้วว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยได้จบลงแล้วด้วยโศกนาฏกรรมที่รุ่นลูกนั้นได้ก่อไว้ เรื่องราวต่อจากนี้นะการัญญาว่ามันจะต้องเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะตัวละครรุ่นหลังนี้น่าจะเต็มไปด้วยปมความแค้นที่รอวันชำระ แถมตัวเจ้าชายเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีพลังเหมือนผู้เป็นแม่หรือไม่ บอกเลยว่าเรื่องนี้นะมีแต่เรื่องให้ลุ้นตามมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอช้ารีบเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะจ๊ะทุกคน สุดท้ายนี้หากทุกคนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญาไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า